สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ อีกหนึ่งอาชีพกับการทำความสะอาด Deep Cleaning ลูกค้าต่างชาตินะครับ วันนี้ก็รับงานนะครับ มาทำความสะอาดบ้านนะครับ ให้ลูกค้าต่างชาตินะครับ ก่อนอื่นก็สำรวจนะครับ เปิดดูนะครับ ที่ไหนนะครับ มันมีหลุมมีรอยนะครับ สำรวจบ้านก่อนนะครับ ตรงคราบมีคราบตรงไหนนะครับ เราเตรียมตัวที่จะทำความสะอาดนะครับ <coughs> นะครับ ห้องน้ำ ล้างส้วมนะครับ ยังไม่ขัดนะครับ ตอนนี้ภาพยังไม่ขัดนะ ฝาท่อนะครับ บ้านหลังนี้ก็ไม่หนักมากนะครับ ท่อระบายน้ำนะครับ ส่วนมากลูกค้าจะเปิดไว้ให้นะครับ เขาอยากให้เราทำตรงไหนนะครับ ลูกค้าจะเปิดฝานะครับ ข้างๆก็มีฝุ่นนะครับ มีฝุ่นก็พอสมควรอยู่นะครับ ก็ไม่หนักมากเท่าไหร่นะครับ ที่นอนลูกค้าก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็จะ <coughs> ดูดฝุ่นนะครับ แล้วก็ตามชั้นนะครับ ก็เอาผ้าชุบน้ำยาเช็ดทุกชั้นนะครับ เช็ดตั้งแต่ข้างบนลงมาข้างล่างนะครับ เช็ดไล่ลงมานะครับ สลับกับดูดฝุ่นไปด้วยนะครับ คราบแบบนี้ก็เอาผ้าเช็ดนะครับ ถ้ามันไม่ออกเราก็เอาสกอตไบรท์นะครับ ใส่น้ำยาขัดขัดขัดหน่อยก็ออกแล้วนะครับ ตอนนี้เช็ดไปก่อน ส่วนมุมนี้นะครับ มุมตู้เย็นนะครับ เราก็ลากตู้เย็นออกมาก่อนนะครับ ส่วนมากมุมนี้จะสกปรกนะครับ จะมีฝุ่นนะครับ ตามรอบๆข้างนะครับ อย่าลืมถอดไฟออกก่อนนะครับ ค่อยลากตู้เย็นออกมานะครับ เราจะมาดูดฝุ่นนะครับ แล้วก็ถูนะครับ ถูให้สะอาดนะครับ เราถึงจะเอาตู้เย็นเข้าไปนะครับ ส่วนตู้เย็นเราก็เอามาเช็ดล้างข้างนอกนะครับ <coughs> เตรียมพื้นที่ไว้ก่อนนะครับ เช็ดขอบๆให้สะอาดนะครับ ดูดฝุ่นนะครับ แล้วก็ถูอีกครั้งนะครับ ก็เป็นอันใช้ได้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ สวยใสสะอาดนะครับ เอาตู้เย็นเข้าได้นะครับ เสียบปลั๊กก่อนนะครับ แล้วค่อยๆผลักตู้เย็นเข้านะครับ ก็มาต่อที่งานระเบียงนะครับ ระเบียงก็นะครับ ตามขอบระเบียงนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ เป็นนั่นก็ต้องเช็ดให้เขาให้หมดนะครับ นี่ผมจะเอา <coughs> โต๊ะนะครับ <coughs> มันอยู่ในซอกลึกๆนู่นนะครับ เพื่อนๆจะเห็นไหมนะครับ ต้องเอาโต๊ะนะครับ เอาออกมานะครับ เราจะทำตามซอกมันเล็กๆก่อนนะครับ เราจะเอาโต๊ะนี่ออกมาเช็ดข้างนอกนะครับ แล้วผมจะทำข้างในนู่นให้มันสะอาดนะครับ ถึงจะเอาคืน เอายัดกลับคืนเข้าไปนะครับ เรามาทำความไม่ใช่มาแค่ทำความสะอาดนะครับ เรายังมาจัดบ้านให้ลูกค้าด้วยนะครับ บางทีเราก็ต้องคิดเองนะครับ ว่าจะ วางมุมไหนนะครับ แต่บางทีลูกค้าวางไว้แล้วเราก็วางตามที่ลูกค้าวางไว้นะครับ นี่นะครับ ก็ฝุ่นพอสมควรนะครับ ผมจะเอามาเช็ดข้างนอกนะครับ ขนออกมาให้หมดนะครับ มันเป็นซอกอยู่ข้างในนะครับ เราต้องทำตามที่มันเป็นซอกแบบนี้นะครับ ดูฝุ่นนะครับ นี่นะครับ นี่ผมกวาดใหม่แล้วนะครับ เรากวาดเอา <coughs> เศษใหญ่ๆมันออกนะครับ ก่อนเราจะดูดฝุ่นนะครับ ก็จะเข้าไป โกยนะครับ โกยฝุ่นออกก่อนนะครับ โกยฝุ่นออกกวาดนะครับ แล้วค่อยดูดทีหลังนะครับ ดูดและถูนะครับ ก็ไม่ยากมากนะครับ บ้านหลังนี้ แต่ก็มีฝุ่นพอประมาณนะครับ ยังไม่ถึงกับว่าหนักมากนะครับ ลูกค้าจะเข้านะครับ จะย้ายของเข้ามาพรุ่งนี้นะครับ ก็เลยต้องมาทำให้ลูกค้านะครับ หลังจากกวาดเสร็จนะครับ เราก็จะใช้ผ้าชุบน้ำยานะครับ เช็ดตามขอบนะครับ ที่ไหนเป็นขอบๆเป็นฝุ่นนะครับ ตามข้าง ฝานะครับ เราก็เช็ดให้ลูกค้าด้วยนะครับ หยักใยนะครับ เราก็ ปัดกวาดออกให้หมดนะครับ นี่นะครับ กวาดมานะครับ แล้วเราค่อยใช้เครื่องดูดฝุ่นดูดนะครับ ครับมาดูผลงานนะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากมีฝุ่นเมื่อกี้นะครับ ดูดฝุ่นเรียบร้อยแล้ว เป็นไงบ้างนะครับ ก็สะอาดนะครับ เดี๋ยวก็จะเอาของไปวางใส่คืนให้ลูกค้าให้อยู่ที่เดิมนะครับ ไปชมต่อที่ห้องน้ำนะครับ นี่นะครับ หลังจากทำความสะอาดเสร็จนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ดีขึ้นเยอะนะครับ ลูกค้าเหมือนได้บ้านใหม่อีกครั้งนะครับ ในห้องน้ำนะครับ หลังจากมีคราบอะไรนะครับ เราก็ล้างด้วยน้ำยานะครับ ขัดถูข้างในนะครับ ให้มันใสปิ๊งนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ส่งงานลูกค้า